สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องสาระไร้ ทำอะไรไม่ให้ไร้สาระ คลิปนี้พาไปดู ผมจะพาไป ทำความรู้จักกับเจ้าสิ่งนี้ครับ มันคือหลอดยาสีฟัน ไม่ใช่ครับ ที่ผมจะพาไปดูไม่ใช่หลอดยาสีฟันครับ แต่เป็นอันนี้ครับ นี่ เจ้าเส้นด้านหลังเนี่ยนะครับ เส้นด้านหลังหลอดยาสีฟันเนี่ย ท่านเคยสังเกตกันไหมครับว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นหลอด มันจะมีไอ้เส้นแบบนี้อยู่ แบบนี้ครับ นั่นแหละครับ เคยสงสัยกันไหมฮะ ว่ามันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไร บางคนอาจจะบอกว่า เป็นสาระอะไรในชีวิตที่ฉันจำเป็นต้องรู้ไหม ไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากบอก แต่ก่อนอื่นที่ผมจะบอก ผมจะลองไปสอบถาม คนทั่วๆไปนะครับ ว่ามีใครพอจะรู้ไหมว่า ไอ้เจ้า สิ่งนี้ มันมีหน้าที่ทำอะไร ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมถามคำถามสัก 2-3 ข้อนะครับ รู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าเนี่ยขีดเนี่ยมันมีไว้ทำไม
ไม่รู้
ถ้าให้เดานี่คิดว่ามันมีไว้ทำไมครับ
น่าจะมีไว้บีบว่าไง
โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับคำถามสัก 2-3 ข้อนะครับ
ได้ครับได้
รู้ไหมครับว่าไอ้ขีดเล็กๆตรงเนี้ยด้านหลังหลอดเนี่ยของทุกๆหลอดเนี่ยมันมีไว้ทำไม รู้ไหมครับ
อืมตรงนี้น่าจะมีไว้ทำไม ผมก็ไม่แน่ใจครับผมไม่ค่อยได้ใช้
ถ้าให้เดานี่คิดว่ามันจะมีไว้ทำไม
ถ้าเดาผมคิดว่ามีไว้เพื่อให้ดู วันและเวลาหมดอายุมั้งครับ
ไอ้ขีดเขียวๆเนี่ยนะ
ครับครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยด้านหลังหลอดเนี่ยมันมีไว้ทำไม
รู้ไหมครับ
รู้ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ถ้าให้เดาคิดว่ามีไว้ทำไม ให้เดา
ไม่รู้จริงนะเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรครับงั้นขอบคุณมากครับว่าไอ้เส้นเขียวๆเนี่ยเส้นเขียวๆข้างหลังหลอดเนี่ย
ครับผม
มันมีไว้ทำไม รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าให้เดานี่คิดว่ามีไว้ทำไมครับ
ให้เดาเหรอครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า คืออะไร คือให้ฉีกหรือเปล่าหรือยังไงครับหรือครับผม
โอเค ไม่เป็นไร
ครับผม
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะขอถามหน่อยนะครับ
ครับ
พอจะรู้ไหมว่าไอ้ที่สีเขียวๆที่มันอยู่ข้างหลังหลอดเนี่ยที่มันอยู่ข้างหลังหลอดทุกชนิดเลย เนี่ยสีเขียวสีแดงตรงเนี้ยมันมีไว้ทำไม รู้ไหมครับ
เออไม่รู้ครับ
แล้วถ้าให้เดาคิดว่ามีไว้ทำไม
เท่มั้ง
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ ครับผมหลังจากได้ไปสอบถามนะครับก็ตอบกันไปต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับ ว่า เจ้าสิ่งเนี้ย ที่อยู่ด้านหลังของหลอด เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหลอดทุกๆชนิดนะครับ จะมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ มันมีไว้ทำไม มันมีไว้ให้ เซ็นเซอร์ของเครื่องจักรนะครับ จับเพื่อให้หลอดมันอยู่หน้าตรงอย่างนี้นะฮะ หลอดมันมาตอนแรกมันจะเป็นกลมๆนะครับ มันก็จะหมุนไป เซ็นเซอร์มันก็จะจับครับ พอเซ็นเซอร์จับปุ๊บหลอดมันจะหยุด แล้วเขาก็ซีลปากหลอด ตัวหลอดมันก็จะออกมาตรงอย่างนี้นะครับ หน้าหลอดมันก็จะออกมาตรงอย่างนี้ ถ้าเจ้าตัวนี้มันเลื่อนไปทางซ้ายหรือเลื่อนไปทางขวาเนี่ย ด้านหน้าของหลอดมันก็จะเลื่อนตามนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา เพราะฉะนั้น เจ้าสิ่งนี้มันมีเอาไว้ให้เซ็นเซอร์ของเครื่องจักรจับเพื่อให้หลอดอยู่หน้าตรงนะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่า จริงหรือเปล่า มั่วหรือเปล่า ที่ผมรู้เพราะว่าผมเคยอยู่ในอุตสาหกรรม ผลิตเจ้าพวกสิ่งนี้นะครับ เจ้าพวกหลอดทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ ผมก็เลยรู้ว่ามันมีหน้าที่เอาไว้ทำไม ครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ กับ ท่านบ้างนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ